มันเป็นช่วงโควิดแล้วมันเป็นช่วงที่ชาวบ้านขายของไม่ได้เลย แล้วชาวบ้านก็ส่งของมาให้กูเยอะมากกูไม่ได้แบบรับพูดแต่ของที่กูได้เงินแล้วกูพูด ไอ้ที่เขาส่งของมาให้ดิฉันน่ะเยอะมากคารวะตอนนั้นน่ะเขาทำของของใช้ของกินเป็นเฉพาะของ handmade นะ เขาก็ส่งมาให้ ดิฉันก็ทำ ทำไลฟ์สดช่วงหนึ่งชื่อว่าช่วง unbox ก็คือแกะของบริจาคที่ชาวบ้านส่งมาให้ดิฉันยังพูดในไลฟ์เลยว่าเออเดี๋ยวขออนุญาตแบบเอาของที่ญาติโยมส่งมาให้เนี่ยเอาไปเอาไป ให้คนอื่นด้วยนะไปบริจาคต่อไปมอบให้คนอื่นต่อก็ช่วง unbox ตอนนั้นก็มีแกะกล่องแล้วก็พูดอันนู้นอันนี้ ที่มีคนส่งของมาให้ ทำอยู่ก่อนแล้ว จนมันมีเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นเจ้าของยาสีฟัน เจ้าของยาสีฟันเขาอยากให้การอุปถัมภ์และดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้นนะพูดตรงๆเพราะว่าเข้ากรรมาธิการมาแล้วก็ถามเรื่องนี้แล้วกรรมาธิการบอกอ้าวทำได้มันไม่เสียหายอะไร ก็ทำ เพราะว่าเห็นแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันมีทีมงานมันมีเด็กวัดมีหลายคนทีมงานเฉพาะของดิฉันกับของพี่ปองก็หลายคนเด็กวัดน่ะสี่ห้าคนที่ตามตลอดเวลาที่เออไปทำกิจกรรมไปไหนนู่นนี่นั่นเพราะตอนนั้นมีเรื่องน้ำท่วมด้วยเรื่องอะไรด้วยไป ก็ต้องให้ให้ค่าแรงมันเด็กมันมาอยู่วัดใช่ไหมล่ะมันก็เหมือนมาหามาหาเงินทุนการศึกษามันใช่ไหมมันยังเรียนอยู่เปิดเทอมเปิดอะไรแบบเนี้ย อ่ะพอมีโยมจะมาอุปถัมภ์ดิฉันก็คิดว่าดิฉันดูแล้วมันไม่ได้เสียหายมันเป็นยาสีฟัน มันเอามาให้ใช้ก่อนแล้วหน้านี้ด้วยเราก็ใช้แล้วอะไรแล้วเราคิดว่าไม่มีไม่น่าจะเสียหาย เขาแค่ขอแค่ว่าเขาให้เอายาสีฟันน่ะไปตั้งไว้หน้าไลฟ์เขา ไม่ใช่ยาสีฟันเขาเอามาตั้งไว้หน้าไลฟ์ของดิฉันกับของพี่ปองก็มีอันเดียวแหละอีอันนี้แหละ ซึ่งตอนหลังมีปัญหาก็ หยุด พอเริ่มมีคนท้วงติงนู่นนี่นั่นมากดิฉันก็คุยกับพี่ปองบอกว่าอย่าทำเลยอาจารย์ปัญหามันเยอะ ปัญหามันเยอะช่างมันเถอะเราก็เอ่อ บรรยายธรรมของเราไปอะไรไปโยมเขาทำบุญก็ค่อยเอาส่วนที่ที่เขาแบบเต็มใจที่จะถวายเรา เราด้วยความศรัทธาในตัวเราก็เอาส่วนนั้นก็ค่อยไปดูแลทีมงานดูแลอะไรไปแล้วกันก็คุยกับพี่ปองตรงๆแบบนี้ก็หยุด ก็หยุด กูไม่ใช่คนหน้าด้านกูไม่ใช่คนหน้าด้านเวลามีคนท้วงติงมีคนอะไรกูก็หยุด แล้วมันก็ไปบอกว่ากว่าดิฉันจะสึกตั้งนานมึงต้องมึงต้องตื่นก่อนกูไม่ได้สึกเพราะว่ามีเรื่องนี้นะกูสึกเอง ไม่มีใครไล่กูสึกนะมึงต้องตื่นก่อนไอ้กบ มึงไปพูดเหมือนว่าอ๋อกว่ากูจะสึกตั้งนานเพราะว่าโดนว่าโดนไล่มันไม่ใช่นะที่กูสึกกูสึกเองมึงต้องเข้าใจก่อน ไม่ได้มีใครไล่กูสึกกูสึกเองพี่ปองก็สึกเองกูไม่ได้ทำผิดถึงกับขนาดว่ามีคนมาไล่กูสึกได้นะมึงต้องตื่นก่อน มึงต้องตื่นก่อน กูสึกเอง แล้วมึงก็พูดเหมือนว่าสึกมาแล้วเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละไม่ได้เป็นแม่มึงก็คือได้หมดแหละถ้ากูไม่ได้สึกมาเป็นแม่มึงก็คือได้ สึกมาเป็นอะไรมันก็ได้หมด มันบอกว่าดิฉันสึกมาเป็นตุ๊ดเป็นอะไร แล้วมันก็บอกอีกว่ารับสดหาเงินไปสร้างนู่นสร้างนี่มึงก็ต้องตื่นก่อนกูไม่เคยชวนโยมสร้างอะไรเลยตอนเป็นพระนั่น กูไม่ใช่เจ้าวาด กูจะไปหาเงินสร้างเสนาสนะวัตถุทำไมตอนนั้น กูทำแค่โครงการที่กูทำก็แค่มีแบบไปช่วยน้ำท่วม ให้โยมบริจาคข้าวของ ตอนนั้นน่ะถ้าจำได้ไม่ผิดก็คือมีเรื่องเดียวคือน้ำท่วมนั่นแหละไปแจกของน้ำท่วม กูไม่ได้ไลฟ์สดหาเงินไปสร้างเสนาสนะวัตถุมึงก็พูดเกินเลยเกินจริงอีกแล้วไอ้ควาย พูดซะเกินเลยไปอีก พูดซะเกินเลยเกินจริงสนุกปากไปอีกไอ้ควาย นั่นแหละมันชื่อไอ้กบหรืออะไรนั่นแหละไอ้ฮานั่นน่ะ พูดซะเกินเลย แล้วมันบอกว่ากว่าดิฉันจะสึกตั้งนานกูไม่ได้สึกเพราะว่ามีคนไล่เอ้ยไม่ได้มีคนบังคับให้กูสึกต่อให้กูไม่สึกกูก็อยู่ได้มึงก็ต้องตื่นก่อน กูไม่ได้ทำผิดกูไม่ได้ต้องปาราชิก กูไม่ได้ต้องปาราชิก มึงก็ต้องตื่นก่อนกูไปชี้แจงมาหมดแล้วไอ้เรื่องไลฟ์สดสินคงสินค้ากูก็เคยเข้าที่ประชุมมติคณะสงฆ์ที่เรียกกูไปสอบกูก็ไปอธิบายให้ฟังหมดแล้วถ้ากูผิดจริงเขาต้องมีมติสั่งให้กูสละสมณเพศแล้วไม่เคยมีมึงไปหามติมีจดหมายให้กูบังคับให้กูสึกหรือเปล่า กูสึกเองมึงต้องตื่นก่อนพี่ปองก็สึกเอง กูรำคาญกูไม่อยากอยู่กูก็สึก ไปพูดเหมือนว่าโอ๊ยกว่ากว่าดิฉันจะสึกตั้งนานกว่าจะรู้ตัวกูสึกเองค่ะ ไม่ใช่มีใครไล่กูสึกกูอยากสึกกูก็สึกเอง แล้วพอมีปัญหากูก็หยุดกูไม่ใช่ดื้อด้านกูไม่ใช่คนดื้อด้าน พอเริ่มเสียงมีเสียงตำหนิติติงอ้าวไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมกูก็หยุด แล้วกูไม่ได้ไปรับจ้างไลฟ์สดมึงก็ต้องตื่นก่อนไอ้ควายกูนั่งไลฟ์อยู่นะอยู่ในกุฏิ กูนั่งไลฟ์อยู่ในกุฏิต่อให้ไม่มีคนมาจ้างกูกูก็ไลฟ์ปกติ เขาไม่ได้มาจ้างกูให้ไปไลฟ์ กูไลฟ์เป็นปกติกูไลฟ์ทุกวันอยู่ในกุฏิ กูไม่ได้แบบรับกิจนิมนต์เดินไปที่บริษัทเขาแล้วไปไลฟ์ขายของให้เขาที่ไหนล่ะ ไอ้ควาย เอ้า ก็มันพูดเหมือนทำนองว่าก็มันพูดเหมือนทำนองว่าดิฉัน ดิฉันแบบรับจ้างเดินสายไปไลฟ์ขายของมันไม่ใช่ ช่วงนั้นดิฉันไลฟ์ทุกวัน ไลฟ์ทุกวันให้ธรรมะทุกวันไลฟ์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็ย้ำว่าเรื่องนี้ที่ทำอ่ะมันมีที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าไม่มีที่ไปอยู่ดีๆนึกแบบอยากจะมาแบบรับจ้างไลฟ์สด tie-in สินค้าก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นเป็นพระก็รู้อยู่ว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม เพียงแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปมันเริ่มต้นจากการที่ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิด มันเป็นช่วงโควิด มันอยู่ในช่วงโควิด แล้วญาติโยมอ่ะพอดิฉันเริ่มเป็นพศใช่ไหมคนเขาดูไลฟ์เขาอะไรเขาก็ส่งของขวัญเอ้ยไม่ได้ส่งของขวัญส่งของมาถวายดิฉันเยอะมากส่งมาทุกวันที่กุฏิอ่ะ ดิฉันก็เลยทำช่วงช่วงหนึ่งที่เลือกที่ที่ชื่อว่าช่วง unbox แกะกล่องของที่ญาติโยมส่งมาให้จะขอบคุณเขานั่นแหละ จะขอบคุณเขาจริงๆก็คือตั้งใจจะขอบคุณเขา ก็ unbox เปิดกล่อง unbox แล้วก็ดิฉันก็เลือกไม่ใช่ไม่เลือกนะดิฉันเลือกไม่ใช่ว่าแบบพูดทุกอันอวยทุกอันไม่ใช่ ส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เลยก็คือ อ่ามันจะเป็นของที่ญาติโยมเขาทำเองเป็นขนมบ้างเป็นของใช้บ้างแล้วเขาก็ส่งมาให้มีที่วางโทรศัพท์โทรศัพท์มีหมดเขาทำเป็นพศรูปพศรูปอะไรเขาส่งมาให้ดิฉันนั่นน่ะ แก้วนงแก้วน้ำเขาทำเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดเขาขายของไม่ได้ แล้วดิฉันก็รู้ว่าดิฉันพูดในไลฟ์อย่างเงี้ยเขาก็จะตัดไปว่าเนี่ยเขาส่งของมาถวายดิฉันนู่นนี่นั่นดิฉันก็เข้าใจแหละเออช่วยญาติโยมไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราเจตนาบริสุทธิ์เราไม่ได้คิดอะไร เราไม่ได้ประจบ คฤหัสถ์เราไม่ได้ประทุษร้ายตระกูล เขาส่งมาให้เราเราไม่ได้ไปเอ่ยปากขอเขาไม่ได้ไปเอ่ยปากขอเขา ก็รีวิวให้เขาเปิดกล่อง unbox นู่นนี่นั่น ไปดูสิยังมีอยู่เลย ใน YouTube ก็มีช่วง unbox อ่ะ เปิดกล่องของที่ญาติโยมฆราวาสญาติโยมส่งมาให้เพราะรู้ว่าเขาดูเราอยู่แล้วเขาก็จะดีใจเวลาที่เราแบบเออเปิดกล่อง unbox ติดไอของที่เขาส่งมาให้ใช่ไหม เออพระเปิดกล่องของเราพูดถึงของเราขอบคุณเราอย่างเงี้ยเขาจะได้ตัดช่วงนั้นน่ะไป ว่าเออเนี่ยเห็นไหมพศยังพูดถึงของร้านร้านเราเลย ดิฉันก็คิดแค่นี้กับพี่ปองว่าเออถ้าเขาของค่าเขาขายของได้เพราะเราพูดถึงของเขาก็ ก็ถือว่าเป็นบุญก็พูดกันอย่างนี้กับพี่ปอง ก็ถือว่าเราได้ช่วยชาวบ้านช่างเขาไปเถอะ แต่ที่มันมีปัญหามันเป็นปัญหาก็เพราะอียาสีฟันมียาสีฟันอันนึงอันนี้พูดตรงๆก็คือ เขาว่าเอาของมาขายให้อยู่แล้ว ไม่ใช่เอาของมาขายอยู่แล้วยาสีฟันนั้นนะเขาเอามาให้ใช้อยู่แล้วเขาเอามาให้ดิฉันกับพี่ปองอ่ะใช้ตอนเป็นพระ เป็นยาสีฟันเขาอะนะก็เราก็ใช้แล้วก็ใช้ดีก็มันใช้ดียาสีฟัน ไม่ใช่เป็นสิ่งเสพติดไม่ใช่เป็นอะไรเลยไม่ใช่เป็นของที่มันไม่เหมาะกับสมณะบริโภคไม่ใช่อะไรไม่ได้ไปพูดของที่มันไม่ใช่ของที่มันไม่ใช่สมณะบริโภคก็ยาสีฟัน แล้วเขาไม่ได้ขออะไรมากด้วยซ้ำนะพูดตรงๆก็คือเขาแค่ขอให้เอาอะไอยาสีฟันเขาว่าวางหน้าไลฟ์แค่นั้น ให้เห็นยาแบงยาสีฟัน ต่อให้เขาไม่ต้องจ้างไม่ต้องแบบให้ปัจจัยเงินทองอะไรนะแต่ของที่เขาเอามาให้อ่ะฆราวาสเอามาให้เราอ่ะน้ำใจมันแค่นั้นแค่รู้สึกว่ามันเป็นน้ำใจ แค่นั้น อืม ก็นั่นแหละ ก็กลายเป็นดราม่าไป หมายถึงตอนนั้นน่ะมันก็เป็นดราม่าพอมีดราม่ามีเสียงคนตำหนิ ติเตียนเราก็หยุดประเด็นมันอยู่แค่นี้ ว่าไม่ใช่ดึงดันที่จะทำก็หยุดก็ไม่ทำ พอมีคนติเตียนเราก็หยุดเราก็ไม่ทำ ก็คุยกับพี่ปองว่าเออช่างมันเถอะ ก็ไม่ทำ